โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย เปิดตัวรถใหม่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง กับเจ้า Corolla Cross รุ่นย่อยใหม่ หนึ่งจุดแปด Sport Plus ทดแทน หนึ่งจุดแปด Sport เดิม พร้อมเพิ่มออปชั่นใหม่รอบคัน ในราคาเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ในรุ่น จี อาร์ Sport มีการปรับราคาขึ้น ห้าพัน บาท โดยการเปลี่ยนแปลงจะมีดังนี้ Toyota Corolla Cross Model Year สองพันยี่สิบสาม ไฮไลท์จะเป็นตัวเริ่มต้นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด Sport Plus สิ่งที่ต่างไปจาก หนึ่งจุดแปด Sport เดิม คือได้การตกแต่งกระจังหน้าสีดำเงาใหม่ เพิ่มไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวและไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี เช่นเดียวกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี คู่หน้า และไฟท้าย แอล อี ดี เพื่อความโดดเด่น นอกจากนี้ยังมีคิ้วขอบกระจกหน้าต่าง ตกแต่งด้วยโครเมียม ออปชั่นส่วนอื่นยังคงเหมือนเดิมนะครับ เช่นเดียวกับเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ไอ เจ็ด สปีด พร้อม Sequential Shift สำหรับราคาจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมข้อเสนอพิเศษนะครับ คือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care พร้อมดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือรับดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังรับข้อเสนอพิเศษ ขยายระยะเวลาการคุ้มครองมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท ได้แก่รับประกันตัวรถใหม่จาก สาม เป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และฟรีค่าเช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตร ส่วน Toyota Corolla Cross รุ่น จี อาร์ Sport มีการเพิ่มราคาขึ้น ห้าพัน บาท เป็น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ในขณะที่ออปชั่นต่างๆยังคงเหมือนเดิมครับ